เดี๋ยวจะกินอีกตัวหนึ่งแล้วกันแล้วมาดูว่า มันจะมีพลังจริงหรือเปล่า
強くなれる理由を知った。僕を連れて進め。
สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง HYUNYOK วันนี้มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมากินจ้าตรงหน้าเรานี่เลยแครกเกอร์ยายบะนั่นเอง เป็นแครกเกอร์ที่มีที่เดียวในโลก และเราจะเป็นคนเดียวในโลกที่จะได้กิน ตัวนี้เลย หลังจากที่เรานะคะ ดูการ์ตูนยายบะแล้วเราก็รู้สึกอินมากๆ แล้วก็ชอบมากๆ ดูจบทุกตอนแล้วก็ไปดูในโรงมาแล้วนะคะ ก็ยิ่งรู้สึกชอบเข้าไปใหญ่นะคะ เราก็เลยเอาความสามารถที่เรามีนะคะ มารังสรรค์เป็นขนมน่ารักน่ารักแบบนี้เลย เดี๋ยววันนี้เราจะมากินน้องๆกันนะคะ ถึงจะน่ารักขนาดไหน แต่ก็น่าอร่อยไม่เบานะเนี่ย เราจะเริ่มจากการแนะนำตัวละครกันก่อนดีกว่าทุกคนเผื่อมีหลายๆคนนะคะ ยังไม่ได้ดูยายบะนะคะ แนะนำว่าเป็นอนิเมะที่สนุกมากมากนะคะสำหรับตัวละครที่เราทำวันนี้นะคะ ก็จะมีตัวแรกเลยทันจิโร่นะคะ พระเอกในดวงใจของเราเลย ส่วนตัวเราชอบทันจิโร่มากๆในเรื่องนี้นะคะ เป็นแบบพี่ชายที่แสนดี เป็นเพื่อนที่แบบรักเพื่อน แล้วก็เป็นคนที่ดูมีความรับผิดชอบมากเลยอ่ะ อยากจะได้เป็นแฟนในชีวิตจริงมากๆเลยนะคะอ่ะต่อไปค่ะทุกคน น้องสาวของทันจิโร่นั่นก็คือเนซึโกะจัง แล้วก็ตัวต่อไปเป็น นี่เลยเจ้าหมูป่าอิโนสุเกะ แล้วก็ต่อไปคือตัวไหนนะต่อไปคือใครนะทุกคนดูออกไหมว่าเป็นใคร ทุกคนดูออกไหมนี่เซนนิสึเซนนิสึขวัญใจสาวๆหลายคนเลยนะที่แบบเห็นความน่ารักของเซนนิสึเราก็ว่าเซนนิสึก็น่ารักนะคะ นี่แล้วก็ต่อไปตัวนี้เลย รุ่นพี่เคียวจูโร่ เสาหลักเพลิงนะคะทุกคนนี่ก็คือทั้งหมดที่เราทำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการกินไข่กันนี้นะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกทุกคนว่าเริ่มจากใครดีคอมเมนต์ก่อนดูนะ เดี๋ยวเราจะตัดสินใจเริ่มจาก นี่เลยพระเอกในดวงใจของเราเราจะเริ่มจาก นี่ทันจิโร่เราจะเริ่มจากทันจิโร่นะทุกคนน่ารักจังเลยนี่น่ารักมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะกินกันแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นขนมแครกเกอร์นะคะ แล้วก็ข้างบนนี้นะคะ จะเป็น Royal Icing นะคะ ที่เอามาบีบเป็นรูปร่างต่างๆ แบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เรามีคลิปแบบสอนบีบด้วยนะคะทุกคนที่แบบเป็นบีบแบบบีบนะสำหรับใครที่แบบอยากจะบีบเป็นนะคะ ก็ไปหาดูได้นะ เดี๋ยวเราจะกินกันแล้วนะคะทุกคน เจ้าจะเป็นของข้า อร่อย รสชาติของเขานะคะ ก็จะมีรสชาติแบบเค็มๆมันๆของแครกเกอร์นะคะ แล้วก็มีความหวานของน้ำตาลไอซิ่ง แบบหวานเบาๆนัวๆนะคะ เพราะว่าตอนทำเราใส่เกลือลงไปนิดนึงด้วย อร่อยมากทุกคน ต่อไป นี่เลย ต่อไปเราจะกิน เนซึโกะจังนะ เนซึโกะจัง เนซึโกะจัง สำหรับเนซึโกะนะคะ บอกเลยว่าเป็นตัวละครที่น่ารักมากๆนะคะ เวลาที่น้องย่อส่วนเข้ากระเป๋าให้ทันจิโร่แบบแบกไปนู่นไปนี่นะคะ คือน้องน่ารักมาก อยากจะคอสเพลย์เป็นเนซึโกะสักครั้งนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าชุดคอสเพลย์เนี่ยจะมีไซส์หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเข้าไปดูใน Lazada แล้วโอ้โห มีแต่ชุดเด็กเลยนะคะทุกคน สงสัยต้องสั่งตัดพิเศษนะคะ นี่เราจะกินเนซึโกะกันแล้วนะคะทุกคน เนซึโกะจัง ฉันจะกินเธอแล้วนะไปจ้า อะไรนะ ภาษาญี่ปุ่นแบบก็จะทานแล้วนะคะ แบบนี้ภาษาญี่ปุ่นอ่ะเราคิดไม่ออก นี่ ต่อไป เนซึโกะ เป็นอสูรใช่ไหม เราจะกินอสูรแล้วเราจะเป็นอสูรป่ะทุกคน ถามจริง อร่อยอะ อร่อยมาก เป็นขนมที่อร่อยเนาะ เป็นขนมที่ง่ายๆ แต่ดูเหมือนแบบอร่อย ต่อไปจมูอิโนสุเกะ จะกินอิโนสุเกะกันแล้วนะคะทุกคน พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง เราจะกินไอหมูป่า ต่อไปนะคะทุกคน ให้พูดตามตรงนะทั้งหมดนี้ที่ทำอ่ะ บอกตรงๆว่าหวงเซนิสึกับเคียวจูโร่มากเลยเนี่ย หวงสองตัวนี้มาก เพราะอะไรรู้ไหมดูสิ ดูความน่ารักของเขา อุ้ย เฮ้ยทุกคน เคียวจูโร่หน้าหลุดอ่ะ เดี๋ยวเราจะทำอย่างนี้นะคะ นี่การที่มันหลุดออกมาเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะเราอบมันแห้ง พออบมันแห้งแล้วน้ำตาลมันก็หลุดออกมาจากหน้านะคะทุกคน สองตัวนี้คือเป็นตัวที่น่ารักมาก และเราไม่คิดว่าเราอยากจะกินเลยอะทุกคน เราเสียดายอะ เพราะเขาน่ารักมาก แล้วเราก็ทำมาแค่อย่างละหนึ่งตัวนะ เพราะว่าตัวอื่นอะเราบีบได้แบบหลายตัวมากๆ แต่สองตัวนี้คือเขาเป็นผมไฟแบบนี้ไง มันเลยทำยากกว่าคนอื่นนะคะทุกคน เอาไงดีอะ จะกินหรือไม่กินดี เอาเก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> กินเลยดีกว่าทุกคน ไหนๆก็ทำมาแล้ว เดี๋ยวเราก็ทำได้อีกอยู่ดี นี่นะคะอันเนี้ยนะ น้ำตาลมันหลุดออกมาทุกคน เคียวจูโร่ของเรา เดี๋ยวจะกินให้อร่อยเลยเคียวจูโร่ เสียดายน่ารักจัง เอาละทุกคน 3 2 1 เสียดายอะน่ารักอะ อ่ะ นี่ดูให้ดูอีกทีหนึ่ง เป็นครั้งสุดท้ายก่อนการจากลา หลังจากที่รุ่นพี่เคียวจูโร่ได้จากไป ในรถไฟนิรันดรนะทุกคน เป็นภาคล่าสุดที่ไปดูในโรงดังนั้น ก็ อุ้ย แต่ต้องกินแล้วแหละ มันทำมันแตกอะ ตักก็พูดเหมือนจะดูดี สุดท้ายก็กินอยู่ดี อะไรครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย อะไร สงสัยกินไอหมูเข้าไปแล้วบ้าพลังเหมือนมันว่ะ เฮ้ย เฮ้ยทุกคน พอกินอิโนสุเกะเข้าไปแล้วรู้สึกแบบมีพลัง อยู่ดีๆก็มีพลังขึ้นมา นี่ เดี๋ยวจะกินอีกตัวหนึ่งแล้วกันแล้วมาดูว่า มันจะมีพลังจริงหรือเปล่านะทุกคน จริงเหรอ ถามจริง พอกินไอ้นี่เข้าไปแล้วแบบรู้สึกแบบบ้าคลั่งอะ แบบนี้ขึ้นมาเลยอะ เดี๋ยวลองกินอีกตัวหนึ่งดู เอาแล้วนะทุกคน พร้อมหรือยัง ถ้าเราคลั่งขึ้นมาไม่ได้เป็นเพราะเราด้วย เป็นเพราะนี่อิโนสุเกะ อร่อย อร่อยมาก ใครเป็นคนทำเนี่ยทำไมมันน่ารักอย่างนี้ ทุกคน ต่อไปนะคะทุกคนถ้าใครอยากให้เราทำแครกเกอร์อะไรแล้วมานั่งกินให้ทุกคนดูแบบนี้นะคะ เดี๋ยวอิโนสุเกะติดคอ ต่อไปถ้าใครอยากให้ทำแครกเกอร์เป็นรูปลายการ์ตูนอะไรนะคะคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะทำแล้วมานั่งกินเยอะๆทุกคนดูอย่างนี้ถึงจะน่ากินหรือไม่น่ากินก็ต้องดูนะ ก็ต้องดูนะเข้าใจไหม นี่นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะกินพอแค่นี้นะคะทุกคน เราอะสงสารเซนิสึมากเพราะว่าเราอะทำอันเดียวแล้วมันก็ทำยากมากเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเราอะไม่รู้ว่าผมของเซนิสึมันทำยังไงนะคะทุกคนโอ้กินไปแล้วก็แหกปากเสียงดังนะคะเสียงหมดแล้วนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเอาไว้ด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเรานะคะจะดูจากทางเฟซบุ๊กนะคะก็อย่าลืมกด see first กดติดตามแล้วก็กดถูกใจไว้ด้วยนะมิแล้วก็กดไปให้หมดเลยนะทุกคน สำหรับวันนี้เราไปก่อนนะคะ บ๊ายบายนะทุกคน เดี๋ยวจะเอาอะไรให้ดูนี่เบื้องหลังการทำงาน แต่เด็ดมีใครอยู่ตรงนี้ มันคือน้องหมาเนี่ยนะทุกคน ไปก่อนนะ บ๊ายบาย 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 เจอกันใหม่คลิปหน้า